เอาละค่ะวันนี้ก็มาเจอคุณครูแก่นนะคะ วันนี้คุณครูก็ มาพบกับเด็กๆ แต่สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เด็กๆก็ได้เรียนไปเยอะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษดนตรีแล้วก็เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ แต่วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นนะคะ นี่เลย จะเป็นเกม ภาพตัดต่อนะคะ ที่เด็กๆเคยเล่นอยู่ที่โรงเรียนนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะ มาต่อให้เด็กๆดูแล้วก็ เดี๋ยวดูนะว่าจะออกเป็นภาพอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครู เอาภาพอันนี้นะคะนี่วางก่อนนะคะ ดูนะคะว่าจะเป็นภาพอะไรเอ่ย ต่อให้สมบูรณ์นะคะ นี่ คุณครูแหย่เล่นค่ะ อยากจะรู้ว่าเด็กๆจะจำได้ไหม เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ แล้วก็เป็นเด็กเดิน แล้วก็ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ นี่อันนี้ก็ต่อเป็นเด็กนอนหลับนะคะ เป็นภาพกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเล่นเหมือนคุณครูเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบถุง แบบนี้มาเลยค่ะ ที่คุณครูได้แจกให้เด็กๆไปนะคะ เด็กๆไปหยิบมาเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหยิบมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็ เปิดดูเลยนะคะว่าข้างในนี้มีอะไรนะคะ ก็จะมีเกมค่ะ คุณครูใส่เกมเข้าไปให้เด็กๆนะคะ กล่องแบบนี้นะคะ จะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเกมเรียงลำดับนะคะ ใน แต่ละถุงนะคะ เด็กๆจะได้เกมเรียงลำดับ แต่ว่าจะได้เป็นคนละรูปแบบนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนของคุณครูก็จะเป็น เกี่ยวกับดอกพุทธรักษานะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เปิดกล่องแล้วก็หยิบออกมาเลยนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ก่อนนะคะลูก เด็กๆวางไว้ก่อน แล้วก็เด็กๆก็ดู มองเราสังเกตว่าอะไรเกิดก่อนกันนะ ของคุณครูนะคะ ดอกพุทธรักษาอันนี้ของคุณครูเกิดก่อน คุณครูก็เอามาวางไว้ก่อนค่ะ วางเป็นอันดับแรกนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดก่อน จากนั้นเราก็มาหาค่ะภาพต่อไป เป็นภาพนี้นะคะ เราก็มาวางถัดกันเลยค่ะ คู่กันไว้ค่ะ ต่อไปภาพที่3นะคะ นี่ภาพที่3ก็ ต่อมาเลยค่ะ ภาพที่4นะคะนี่ภาพที่4เราก็มาเรียงไว้เลยค่ะเรียงไว้นะคะ ต่อไปมองสิมองได้1 2 3 4ยังไม่ครบนะคะเราก็มา อีกค่ะยังเหลืออีกเอามาต่อค่ะ เรียงกันไว้เลย เหลืออีก2ภาพนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูดูสิว่าอันไหนอันสุดท้ายอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ค่ะ ทีนี้เราก็วางเรียง ของเด็กๆนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้นะคะดูของคุณครูนะคะว่าคุณครูมีกี่ชิ้นนะคะนับนะคะ1 2 3 4 5 6 7ของคุณครูมีทั้งหมด7ชิ้นนะคะแต่ของเด็กๆบางคนอาจจะได้8ชิ้นหรือ6ชิ้นนะคะดูนะคะว่าของคุณครูเรียงแบบนี้นะคะเรียงเห็นไหมคะเริ่มจากดอกที่ตูมๆอยู่แล้วก็ค่อยๆแย้มออกมานิดนึงค่อยๆบานค่อยๆบานนะคะนี่ค่อยๆบานค่ะสุดท้ายดอก บานเต็มที่ค่ะเห็นไหมคะสวยงาม เดี๋ยวนะคะของคุณครูก็เรียงเสร็จแล้วแต่คุณครูเชื่อว่าเกมที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะเด็กๆสามารถที่จะเรียง ได้เหมือนคุณครูเลยและใครที่เรียงเสร็จแล้วนะคะให้ถ่ายรูปนะคะส่งมาในใต้คอมเมนต์ให้คุณครูดูด้วยนะคะส่วนวันนี้คุณครูแก่นก็ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ